สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็มาแจกเสื้อทีม คุ้มแสงจันทร์นะครับตอนนี้ก็ให้เจ๊ใหญ่เรานะครับคุ้ม นะครับนี่แม่แม่ ให้โค้ดนะครับโค้ด ตอนนี้ก็จะ แจกเสื้อนะครับแม่แม่
เอ๊ะพันธิดาได้บ่วันนี้เพิ่นมา
<laughs>
พอแดงพอแดง
พอแดงไม่ลีเดี๋ยวพอแดงไม่ลี ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยครับ พอเพี้ยน เอาให้พี่โน่เนี่ย พี่โน่เอาไป
เอ้ยมันยิ่งเขาได้เขียนแขนสั่นนั่นเอาหัวพุ่นน่ะ พอพอเพียนน้ำพอเพียนน้
พออยู่
พอแดงมันสี่สิบสองพ่อ มันยิ่งเขาได้ตัวสั่นก็มี มียิ่งเขาได้แขนสั่นก็มี
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ได้ไปนี่
จานจานตะโก ทำไมจานนี่แม่ จานนี่นะจานกับโพโลไหม ได้ทุกคนนั่นละ มุยจอยน้ำ มุยจอยมุยจอย
พอวีเด้พอวีได้ไป
เอาจัดทีมลงเลย
เดี๋ยวถ้าว่า ได้แล้วบ่ เอออันนี้ค่อยแจกอีก ได้ อ่ะล็อกไว้ล็อกไว้เลยยายล็อกไว้เลยล็อกล็อกไว้เลยเด้ออันที่ว่าอันอันโมอันคนพายล็อกไว้เลย บรรยากาศนะครับ เออ ให้ท้าวประสิทธิ์น้ำเนี่ย ให้ท้าวประสิทธิ์น้ำเนี่ย
ไปขึ้นไปถ่ายพุ่นเลยทำไม
<laughs> ใส่เลยครับใส่เลย ยอดได้แล้วบ่ ตอนนี้ก็ลองเสื้อใหม่นะครับแม่แม่ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่มนนะครับที่เมตตาให้กับคุ้มของเรานะครับสำหรับนะครับเสื้อสี่สิบตัวสวยๆนะครับสีแดง สีแดงข้างใต้สีดำนะครับแม่แม่ คุ้มเราก็พร้อมแล้วนะครับ <laughs> ว้ายแย่งแย่งเสื้อแล้วนะครับ แม่แม่ เสื้อสีสวยๆนะครับ <laughs> ฟรีใส่
พ่อมันก็หน่อยอ่ะ
<laughs> เอาอันนี้เอายางหัด <laughs> ไปเหี้ยสองรอบมาเอาเสียน้ำเขา <laughs> ตอนนี้ก็ใส่แล้วนะครับแม่แม่บรรยากาศคุ้มเรานะครับสี่สิบตัวอุ้ยสวยนะครับ ใส่ด้วย ใส่ดูด้วยกัน <laughs>
หยองน้ำหยองน้ำแน่หยองน้ำแน่ ไม่ได้เป็นแกขนาดตี ไปไป แต่ให้พวก